สวัสดีครับทุกคน ในโลกของกฎหมายอาญาเนี่ย เรื่องของเจตนาสำคัญมากๆเลย ไม่ใช่แค่ทำผิดแล้วจบนะ จะผิดจริงต้องมีเจตนาทำผิดด้วย เหมือนสำนวนที่ว่า เจตนาเป็นที่ตั้ง ศัพท์กฎหมาย เขาเรียกว่าเป็นหลักสำคัญของกระบวนการยุติธรรมเลย เจตนาคือสิ่งที่คนทำผิดคิดอยู่ในหัว ตอนที่ทำผิดคิดอะไรรู้อะไร อยากให้เกิดอะไรขึ้นจากการกระทำนั้น นี่แหละที่แยกอุบัติเหตุจากการก่ออาญา การเข้าใจเจตนาสำคัญมาก เพราะมันช่วยตัดสินว่าผิดมาก ผิดน้อยแค่ไหน จะโดนลงโทษยังไง คนที่ตั้งใจทำร้ายคนอื่น โทษหนักกว่าคนที่ทำโดยไม่ได้ตั้งใจ แม้ผลลัพธ์จะเหมือนกัน เพราะการทำผิดโดยเจตนาเป็นภัยต่อสังคมมากกว่า จะบอกว่าใครทำผิดโดยเจตนาต้องพิสูจน์สองอย่างให้ชัดเจน 1. รู้ว่าทำอะไรลงไป 2. อยากให้เกิดหรือพอจะเดาได้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นสองอย่างนี้ต้องมีพร้อมกัน ถึงจะเรียกว่าเจตนาอย่างแรก คือต้องรู้ว่าสิ่งที่ตัวเองทำมันคืออะไร ผลจะเป็นยังไง ไม่ต้องรู้ทุกอย่างเป๊ะแจง แต่ต้องรู้พอที่จะเข้าใจว่ากำลังทำอะไรอยู่ เช่น ยิงปืนในห้องที่มีคนเยอะ รู้ว่าปืนอันตราย รู้ว่ามีคนอยู่แบบนี้ ถือว่ามีเจตนาทำร้ายอย่างที่สอง คือต้องอยากให้ผลลัพธ์นั้นเกิดขึ้น หรือรู้อยู่แล้วว่าการกระทำนั้นน่าจะทำให้เกิดผลอย่างนั้น คือต้องตั้งใจหรือประมาทเลินเล่อ เช่นโยนของหนักลากลงมาจากดาดฟ้าที่ถนนข้างล่าง มีคนเดินเยอะ ก็ถือว่ามีเจตนา เพราะรู้อยู่แล้วว่าอาจมีคนบาดเจ็บ ยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดๆนะ สมมติว่ามีคนชื่ออเล็กซ์เอาปืนขึ้นมาเล็งไปที่บ๊อบแล้วเหนี่ยวไกบ๊อบล้มลงตายแบบนี้ อัยการจะบอกว่าอเล็กซ์มีทั้งความรู้และเจตนาที่จะฆ่าอเล็กซ์ รู้ว่าปืนมีกระสุน รู้ว่าเหนี่ยวไกปืนจะยิงออกไป รู้ว่ากระสุนทำให้คนตาย การเล็งปืนไปที่บ๊อบแล้วเหนี่ยวไกแสดงว่าอยากให้บ๊อบตายอีกตัว อย่างสมมติว่าชาร์ลีปลอมใบขับขี่เก่งมาก เพื่อเอาไปซื้อเหล้าทั้งที่อายุยังไม่ถึงแบบนี้ เรียกว่าเจตนาพิเศษอัยการต้องพิสูจน์ว่าชาร์ลีไม่แค่ตั้งใจปลอม แต่ตั้งใจจะเอาไปใช้ทำผิดกฎหมายด้วยการปลอมแปลงเอง แสดงว่าชาร์ลีรู้ว่าตัวเองกำลังทำของปลอม ส่วนการยักเอาไปใช้ซื้อเหล้าทั้งที่อายุไม่ถึง ก็แสดงให้เห็นถึงเจตนาข้อที่สอง ตัวอย่างพวกนี้แสดงให้เห็นว่า ความรู้และความเอง และคลิกไออยากให้เกิดผล หรือการคาดการณ์ผลสำคัญมาก ในการพิสูจน์เจตนา ถ้าขาดอย่างใดอย่างหนึ่ง ความหมายทางกฎหมายก็เปลี่ยนไปเยอะเลย ถ้าไม่มีความรู้หรือเจตนาอย่างใดอย่างหนึ่ง คดีเจตนาอาญาก็จะอ่อนลง ถ้าอเล็กซ์ในเรื่องยิงปืน เชื่อว่าปืนไม่มีกระสุนจริงๆ การกระทำนั้นอาจจะแค่ประมาท แต่ไม่ใช่ฆ่าโดยเจตนาเหมือนกัน ถ้าชาร์ลีปลอมใบขับขี่เพื่อใช้เป็นเพราะพลาคอนไม่ได้จะเอาไปใช้ทำผิดกฎหมาย ถึงจะผิดกฎหมายอยู่ แต่มันก็ไม่ใช่การปลอมแปลงเอกสารโดยเจตนาเพื่อหลอกลวง กฎหมายเข้าใจว่าการกระทำอย่างเดียวไม่ได้แปลว่ามีเจตนาเสมอไป อุบัติเหตุจำคนผิด หรือแม้แต่การถูกบังคับพวกนี้ทำให้ไม่มีเจตนา ดังนั้นการพิสูจน์ว่าผู้ต้องหามีความรู้และความอยากให้เกิดผลสำคัญมาก ในการตัดสินว่ามีความผิดถ้าไม่มีสองอย่างนี้ คดีก็จะตกไปเพราะกฎหมายอาญาให้ความสำคัญกับความคิดของผู้ต้องหา